เอาต่อไปก็ถวายภัตตาหาร นะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ อนาคเตกาเล อิมานิมยังปันเต ปัตตานิจา จตุปัจจยานิจา สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนจิยามะ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปัตตานิจตุปัจจยานิ สัพปริวารานิปฏิคันหาโต อัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารจตุปัจจัยกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารและตุปัจจัยกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยและญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วมีบิดามารดา ญาติตายายญาติดาสามีภรรยาพี่ป้าน้าอา ของอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวรท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ได้สุขอยู่แล้วขอให้ได้สุขยิ่งขึ้นไปเถิด ต่อไปเจ้าเวทีก่อนเปิดหมอบเจ้า มอบทุนการศึกษา
วางได้หรอ ตระหนักหรือคิด ให้เลิกกันน้อยขนาด โลกทั้งโลก มาทำความเข้าใจ ไม่จุดแนวทางปฏิบัติ โดยเฉพาะการกระทำเมื่อนี้ ทั่วโลกเขาเห็นแบบนี้ โดยเฉพาะวัด ของพุทธอยู่ทั่วโลก แล้วก็สถานที่สำคัญ ต่างๆของโลกนั่น เอาค่อยเบิ่งสื่อ ขอแบ่งไม่เล่าจากหนังจากละครจากการ์ตูนจากอีหยังออกเบิ่งข่าวมูนี่นำกันหน่อย มันจะเกิดแนวความรู้สึก ที่เขามีอยู่แล้วมันก็จะเพิ่มความรู้สึกที่ดีขึ้น เพราะว่า ดีมันมันดีอย่างดีที่ว่า พุทธศาสนาเฮา ปรากฏสื่อ ในทั่วโลกโดยเฉพาะพิธีกรรม เกี่ยวกับมือนี้ ถามไปเบิ่งเมืองพุทธคือกันใกล้ๆเฮานี่พม่าเนี่ย มันเกือบเฮาเกือบเทียบบ่ได้คนเด่น มันมันทักบ่เลยเด่น เฮาเกือบเทียบบ่ได้ เริ่มตั้งแต่ธรรมดาธรรมดาเข้าไป
แม่ ผมผมกดอันนี้ได้ไหมนะ
ตื่นนอนตื่น ปอดมือแรก แล้วก็ขยับไปอีกไกลเติบไปอีก ลังกาสิ เขาจะมาเริ่มตั้งแต่แต่ตื่นนอนคือเขา แต่ว่าพุทธศาสนา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม มีปีหนึ่งไปทำวิสาขะอยู่เวียดนาม จากนั้นก็ ใกล้ๆเฮาที่สุดคือลาว นี่ก็เพราะมันมาเพราะแตกต่างจากเฮาหรอก ในความหนักแน่นการกระทำกิจกรรมหลากหลายของเฮา เกี่ยวกับวัฒนธรรม วิสาขะ สาว ขอบทะเลขอบเขาไป อินเดีย อินเดีย ปัจจุบันถือว่าเป็นพุทธก็มันก็เป็นทั้งหมดหรอก บางส่วนก็เป็นนะ แต่มันแสดงออกก็ได้เต็มที่แล้วนะ เพราะระบบศาสนาอื่นเขาเปลี่ยน แล้วก็เขาใหญ่กว่า มันเลยแสดงออกลำบาก คือศาสนาเล็กๆน้อยไม่อยู่เฮ้าล่ะ มันก็แสดงออกลำบาก แต่ก็แสดงออกได้แต่ก็บ่ค่อยเด่น และก็โดยเฉพาะ ต่างประเทศพวกเขามีเงิน เขาก็มุ่งบินสู่จุด สำคัญ ของพุทธ โดยเฉพาะในในอินเดีย อย่างถ้าเขามีเงินมีทองเขาไปเห็นช่วงระยะวัฏพันธ์ที่ โอ้ย ป่านนั้นเราว่านางเงินนางงอ เพราะ หลากหลาย เป็นตั้งไปที่ส่วนนี้ โดยเฉพาะการจองเข่านอน ที่ตรัสรู้ใต้ฮ่มโพธิ์ เพราะมันใต้ฮ่มโพธิ์บริเวณ บริเวณแห่งนี้ ฮ่มโพธิ์ก็มี แต่ว่าฮ่มโพธิ์ที่ตรัสรู้นะจะปีใดมันจะตาย เพราะปลายมันแห้งลงมาเบิดเลย แต่ว่ารอบข้างกับต้นโพธิ์เท่านั้นเลยโพธิ์นั้นเหี่ยวมัน
เฮามี เพิ่นมีพระคุณต่อเฮาในเรื่องนี้นะครับทรงโปรดเป็นนัยศาสตร์คือ ตรัสรู้นะครับหลักธรรมคำสั่งสอนต่างๆให้เฮาปฏิบัติให้เฮาเป็นคนดีนะครับ ที่สำคัญนะครับเพิ่นก็ได้บอกว่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเพิ่นเสด็จสวรรคตนะครับที่สำคัญ ยังเฉลิมพระเกียรตินะครับพระเจ้าอยู่หัวพระ มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่สิบนำพระคุณเจ้าเพิ่นก็บอกแล้วว่าวันนี้นอกจากตอนเช้าทำบุญตักบาตรเป็นอมิตรพุทธานะครับตอนแรกเขาก็ยังพิธีเวียนเทียนครับในหลวงรัชกาลที่สิบก็นำนำสวดนำเวียนเองนะครับประมาณสิบเจ็ดนาฬิกานะครับพระคุณเจ้าเพิ่นได้เวียนได้บอกแจ้งข้อมูลแล้วเนาะก็ถือว่า นายอำเภอเองก็ได้แจ้งให้ผู้นำต่างๆทราบด้วยกันแต่ก็แล้วแต่เพิ่นสะดวกตามวัดที่ใกล้เคียงนะครับนายอำเภอได้แจ้งให้ผู้นำนะครับการปฏิบัติในการรักษาศีลเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับตรงนี้อำเภอเฮ้ารวมกับคณะสงฆ์รวมกับทางจังหวัดนะครับ ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดท่านใด ลงสื่อลงทะเบียนนะครับจะมีการลงทะเบียนนะครับก็บ่ได้ว่าต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกอย่างมันก็อยู่กับจิตใจแต่ว่าทางราชการเพิ่นให้เฮ็ดมานะครับอำเภอเฮาก็อยู่กลางๆนะครับจังใดก็ตามให้อำเภอก็สิขอเชิญชวนนะครับเป็นเรื่องที่พวกเขาปฏิบัติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะว่าท่านได้กรอกแบบฟอร์มนะครับไปผ่านไปยังผู้นำนะครับกลุ่มสตรีต่างๆนะครับกลุ่มอสมในอำเภอได้แจ้งให้ธุรการทราบแล้วหลังจากนายอำเภอได้ไปร่วมนะครับเป็นประธานเปิดนะเพราะนั้น มื้อนี้นะครับก็ขอเชิญชวนกิจกรรมหนึ่งสำคัญแต่ช่วงเช้ายังบอกเนาะตอนแรกเอามาเวียนเทียนนะครับมื้อนี้นายอำเภอก็บ่ได้หยุดแค่วัดนี้นะครับประมาณสิบนาฬิกาก็จะไปวัดอื่นอีกคือกันนะครับไปตำบลนะครับโพไปนั่นทุกวัดก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับใน ปีนี้นะครับถือว่าพ่อแม่พี่น้องก็คือหูนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้า